คุณคะ ซีรีส์จีนทานทารารักนิรันดร์เหรินเจียหลุนเป็นพระเอกกี่โมง เรื่องทานทารารักนิรันดร์เปิดเรื่องมาพระเอกเจอกับนางเอกบนต้นไม้เนาะตั้งแต่คลิปที่แล้วเล่าให้ฟังแล้วใช่ปะก็คือตัวนางเอกเนี่ยลักลอบเข้ามาคือเหมือนกับว่าเอออยากจะมาท่องโลกอะไรอย่างเงี้ยเขามีพิธีการเจรจาหย่าศึกกันเออเนี่ยขอขึ้นไปดูหน่อยซิขึ้นไปบนต้นไม้ว่ะปรากฏว่าเหรินเจียหลุนต้องการที่จะทำลายพิธีนี้ก็ขึ้นมาบนต้นไม้ด้วยอ้าวแล้วมาอยู่บนต้นไม้เดียวกันต้นไม้ก็มีตั้งหลายต้นทำไมจะต้องมาอยู่บนต้นเดียวกันประเด็นก็คือ นางเอกก็พูดมากด้วยอะไรด้วยไงแล้วเหรินเจียหลุนก็ไปรู้ว่านางเอกอ่ะดันไปเห็นหน้าคนที่เป็นสายลับที่ตัวเองอ่ะส่งมา นางก็เลยเอามีดปักอกนางนางเอกพอมีดปักอกนางเอกสุยเจิ้งซีก็คือพระเอกอีกคนหนึ่งใช่หรือเปล่าเพราะว่ามันเรื่องมันยังดำเนินได้แค่ไม่กี่ อี พี เนาะ สุยเจิ้งซีคือคนที่ช่วยชีวิตนางเอก ตัวนางเอกก็แสบสันฉันก็หนีอาจารย์มาแล้วที่สำคัญคือสัมภาระทั้งหมดอะอยู่ใต้ต้นไม้แล้วมันจะมีตุ๊กตาแมวดินซึ่งไอ้ตุ๊กตาแมวดินตัวนี้แหละมันจะต้องใช้เพื่อที่จะไปสื่อถึงอาจารย์ไอ้ตุ๊กตานั้นก็ยังอยู่ใต้ต้นไม้ฉันจะต้องกลับไปเอาไอ้ตุ๊กตานั้นก่อนนางเอกก็โกหกฉันมาจากที่นี่ฉันกำลังจะไปที่นู่นคือพูดมั่วซั่วไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยนางเอกก็พยายามจะหนีอ่ะก็จะหนีจากสุยเจิ้งซีเนาะเข้าใจว่าตัวเองฉลาดมากแล้วปรากฏว่ามันมีแผนซ้อนแผนซ้อนแผนซ้อนแผนอยู่แล้วนางเอกก็กลายเป็น ตัวล่อของทั้งคู่อ่ะ แกฉันงงมากว่าเรื่องนี้ตกลงแล้วอะนางเอกไปทำเวรทำกรรมอะไรเอาไว้ควรที่จะไปถวายสังฆทานวัดไหนมันถึงจะหมดกรรมเธอรอบแรกโดนเอามีดปักอกรอบที่สองก็คือโดนทำร้ายแล้วก็เอาตัวไปแขวนกับต้นไม้แล้วเอาหัวห้อยลงมาและโดนเอามีดอะอาบยาพิษแล้วก็ปาดที่คออีกเหรินเจหลุนบีบแผลนางเอกอีกจนฉันมีความรู้สึกว่าฉันดูมา สามสี่ อี พี ละ เป็นพระเอกกี่โมงตกลงแล้วเป็นพระเอกที่ต้องโดนด่านเคราะห์ให้เป็นตัวร้ายก่อนหรือยังไงฮะส่วนสุยเจิ้งซีก็เหมือนกันฉันก็มีความรู้สึกว่าอ้าดูมีความเมตตาเอ็นดูนางเอกนะแต่ก็คือใช้นางเอกเป็นเครื่องมือตัวของเหรินเจียหลุนนะรู้เพราะตัวเองอยู่ในที่มืดสุยเจิ้งซีอยู่ในที่สว่างแต่ว่าสุยเจิ้งซีก็คือเหมือนกับพยายามที่จะหาว่าใครกันแน่ที่เป็นนักฆ่าคนคนนั้นคือใครแล้วประเด็นก็คือว่า ตอนที่ฉันดูค้างไว้ล่าสุดก็คือนางเล่นเกมหมากล้อมเพื่อที่จะแข่งกันแล้วก็จะแย่งยาซึ่งอียาตัวนี้ต้องเอาไปช่วยเหลือนางเอกเหรินเจียหลุนเองก็วางแผนเพื่อที่จะไม่ให้ใครได้ยานี้ไปเธอแล้วมันเป็นการชิงไหวชิงพริบกันแต่คำถามใดๆทั้งหมดเลยก็คือว่า เหรินเจียหลุนเป็นพระเอกกี่โมง เธอไปดูได้เลยนะจ๊ะฉันขอยืนยันว่า วี ที วี นั้นเป็นซับที่อ่านเข้าใจกว่าอ่านแล้วไม่งงอ่านแล้วไม่เอียง ทานทารารักนิรันดร์สนุก